สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะเล่านิทานหนูน้อยหมวกแดงเวอร์ชั่นฮาฮาให้ฟังกัน เริ่มเรื่องเลยนะ หนูน้อยหมวกแดงของเราเนี่ยกำลังเดินเข้าป่าไปเยี่ยมคุณยาย ป่าก็ฮัมเพลงไป ลาลาลา ไปเยี่ยมคุณยาย ทันใดนั้นก็เจอหมาป่าตัวโต หมาป่าถามเสียงเข้ม หนูน้อยจะไปไหนจ๊ะ หนูน้อยตอบแบบไม่กลัว ไปเยี่ยมคุณยายค่ะ คุณยายไม่สบาย หมาป่าทำหน้าเจ้าเล่ห์อ๋อเหรอ งั้นไปเก็บดอกไม้สวยๆให้คุณยายก่อนสิจ๊ะ จะได้สดชื่น หนูน้อยก็เชื่อ หลงไปเก็บดอกไม้อยู่พักใหญ่ หมาป่าก็รีบวิ่งแจ้นไปบ้านคุณยาย ปลอมเป็นคุณยายซะงั้น พอหนูน้อยมาถึงบ้าน ก็เห็นคุณยายนอนอยู่บนเตียง หน้าตาแปลกๆ หนูน้อยถาม คุณยายทำไมวันนี้ตาโตจังคะ หมาป่าตอบเสียงแหบ ก็ยายอยากมองเห็นหนูชัดๆไงจ๊ะ หนูน้อยถามต่อ แล้วทำไมหูใหญ่จังคะ หมาป่าตอบ ก็ยายอยากได้ยินหนูพูดชัดๆไงจ๊ะ หนูน้อยถามอีก แล้วทำไมปากใหญ่จังคะ หมาป่ากระโดดงับ ก็ยายจะกินหนูไงล่ะ แต่ทันใดนั้นเอง นายพรานก็โผล่มาช่วยหนูน้อยไว้ได้ทัน หมาป่าโดนจับไปปล่อยในสวนสัตว์ หนูน้อยกับคุณยายก็หัวเราะกันใหญ่ สรุปว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า และอย่าเชื่อใครง่ายๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย